สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งนะครับของ Motorola 95AD นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola 95AD นะครับรูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับ วิธีปรับกำลังส่งตัวนี้มันก็จะมีอยู่ 2 ระดับก็คือ Low กับ High นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดเมนูนะครับหรือปุ่ม Home หนึ่งทีแล้วก็กดปุ่มเลข2นะครับ TX Power นะครับเอาทำพร้อมกันนะครับ กดปุ่ม Home หนึ่งทีครับปุ๊บ
Menu.
แล้วก็กดปุ่มเลข2ครับปุ๊บมันจะมา TX นะครับเห็นไหมครับมันมี High กับ Low นะครับเลือกให้กดปุ่ม Home นะครับปุ๊บ
Power.
อันนี้มันกำลังส่ง High นะครับเลือก Low นะครับให้กดลูกศรลงนะครับ มันก็จะเป็น Low นะครับ เสร็จแล้วก็กด Home ยืนยันครับปุ๊บนะครับ
Confirm.
เสร็จแล้วก็กดอันนี้ออกมานะครับในโหมด Low นะครับ มันจะเหมาะสำหรับแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดนะครับ เราเฝ้าฟังนะครับ เราให้แนะนำเป็นปุ่ม Low นะครับนะครับ ถ้าอยากส่งแรงๆนะครับ ก็ปรับให้เป็นโหมด High นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด
Menu.
Home นะครับ แล้วก็กด Home ซ้ำอีกหนึ่งทีครับ เพื่อจะเลือกให้มันเป็น High นะครับ
Power.
เห็นไหมครับ กดลูกศรขึ้นนะครับให้มันเป็น High นะครับ High กระพริบเห็นไหมครับ ยืนยันก็กดปุ่ม Home หนึ่งครั้งนะครับปุ๊บ
Confirm.
เสร็จแล้วก็กด back กลับมาครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ สัญลักษณ์ H จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือหมายว่าส่งแรงๆทะลุทะลวงนะครับแนะนำเป็นตัว H เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ